สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี ซี เอ็กซ์ Pulling Thailand นะครับ วันนี้เราเข้ามา หมายเดิมนะฮะ อันนี้เป็นหมาย ป่ากฐินนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองเฝ้าดูนะครับว่า ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายนะฮะ ช่วงบ่าย ครั้งก่อนที่เรามาได้ปลานิลใหญ่ หมายนี้เรามาได้เป็นในช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูนะว่า ถ้ามาเฝ้าช่วงบ่ายเนี่ย ปลามันจะพอเข้าบ้างไหมนะครับ หมายนี้ ก็เดี๋ยวมา ลองติดตามดูกันเลยนะครับ แต่เหมือนช่วงบ่ายเนี่ย มองยากกว่าช่วงเช้านะ เพราะตอนนี้แดดอยู่ด้านหลังเรานะครับ กลายเป็นว่ามันหมายมันมืด หมายมันล่มเกินนะ คือตอนนี้ถ้าไม่มีแว่นนี่คือจบนะฮะ ว่าตอนเช้าดูยาก กลายเป็นบ่าย ยากหนักขึ้นไปนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันนะครับว่า เราจะสามารถ ยิงมันได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดมันมีปลาขึ้นมานะ ติดตามกันเลยนะครับ ไกลนั่นเลยนะ ดูเลยนะ โอ้โหดัง โอ้ดังปึ๊กนะฮะ เรียบร้อยครับ ดังปึ๊กเลยนะฮะ เสียงนี้ไม่มีพลาดแน่นอนครับ โอ้โห ปลาลากไปไกลเลยนะ ดูแล้วน่าจะต้องเปียกกัน นิดหน่อยเถอะแล้วครับปลาลากไปพันนะฮะ งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินแน่ครับ ขออนุญาตลงไปเอาปลาก่อนนะครับ ไม้แตกเรียบร้อยนะครับ ให้เราก็ลืมไปนะครับว่ามันมีตะข่ายเก่านะครับ วันนี้ดันลืม ไม่ได้เอา มีดมานะฮะ โหว่าจะลื้อออกมาได้นะ เสียเวลามากเลยนะฮะ แต่ก็ถือว่า ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะ ตัวก็ใช้ได้อยู่นะฮะ คุ้มค่าลงน้ำครับ แต่โอ้โห เซ็งเลยนะฮะ ยังไงก็วอน เพื่อนๆนักหาปลาที่ ลงตะข่ายนะฮะ คือลงแล้วรบกวน มาเก็บกลับนะครับ โอ้ตัวเดียวเล่นเอาหมายแตกยังดีที่ ตัดสินใจยิงตัวใหญ่นะฮะ ถ้ายิงตัวเล็กนี่ จบเลยนะครับโหเนี่ยนะ เกินฝ่ามือนะฮะตัวนี้ ใช้ได้นะครับ คือดูแล้ว น่าจะไม่ได้ยิงอีกตัวอะไรมั้งครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองเฝ้าสักแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อ น้ำหายสะเทือนและปลาน่าจะกลับมานะครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามดูกันนะครับ ดูสภาพหมายนะฮะโอ้โห ลุยเละเทะเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับเนี่ย กะว่า ช่วงเย็นนี้จะยิงหมายนี้แบบ เรื่อยๆนะโอ้โหกลายเป็นว่า ตัวแรกก็ติดพันตะข่ายนะครับอืม เซ็งมากเลยนะครับ ยังไงอยากจะฝาก เพื่อนๆนัก ตกปลานักหาปลา ทุกท่านนะฮะ คือยังไงรบกวนนะครับ ตะข่ายของท่านนะฮะมันลงไว้เนี่ย คือจะเอาไปใช้หรือไม่ใช้ต่อเนี่ยรบกวนมาเก็บกลับ <laughs> ให้หน่อยนะครับ มันเป็นปัญหาชีวิตมากเลยนะฮะ คือปกติผมจะยิง ตามแนวยาวของคลองมานะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหากับตัวตะข่ายมากนะครับ แต่วันนี้เรายิงขวางคลองนะครับยิงข้าม คลองคราวนี้เวลาดึงปลามานะฮะ คือยังไงมันก็อดพันไม่ได้ฮะ เพราะว่าตะข่ายมันอยู่ตรงกลางนะครับ คือผมเองอะผมก็หาปลาด้วยอุปกรณ์หาปลา ก็ต้องบอกว่าก็ ก็ แทบทุกชนิดแล้วครับ ตะข่ายเนี่ยผมก็เคยลงนะฮะคือให้เก่ายังไงผมก็เก็บขึ้นนะครับ ไม่ค่อยลงทิ้งไว้เพราะว่ามัน คือหนึ่งมันเกะกะนะฮะ เกะกะขวางลำคลองแล้วก็บางทีเวลาเราจะมาลงซ้ำเนี่ย มันก็จะไปพันกับไอ้ตัวตะข่ายเก่านี่เองเองเนี่ยแหละครับ ทำให้มัน ลำบากนะฮะยุ่งยาก คือปกติเนี่ยผมจะ พกมีดมานะฮะวันนี้ลืมไปนะฮะโอ้โห เมื่อกี้นี้เล่นเอา วุ่นเลยครับ ก็ยังไงเดี๋ยว เรารอให้น้ำมันใสนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่า ยังจะพอมีตัว ลอยไหมนะฮะถ้าไม่มีก็ คงต้องกลับนะครับแต่ดูสภาพหมายแล้วโอ้โหมัน คือลุยซะ น่าจะแตกกระเจิงเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูกัน สักพักแล้วกันนะครับ อันนี้ดูแล้วตัวน่าจะไม่เข้าแล้วนะฮะเพราะว่า คือลงไปลุยสมัยแตกขนาดนี้ไม่น่าจะมี ปลาที่ไหนแบบ เหลือให้เข้าแล้วนะครับ ก็คงต้อง เอ่อจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะโอ้โหน่าเสียดายมากเลยนะครับ เดี๋ยวว่าจะได้จ้องกันยาวๆนะฮะ ต้องได้แป๊บเดียวก็ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไป ดูอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ